นี่เพื่อนๆ อยากรู้ไหมว่าผมอ่ะใช้กลยุทธ์อะไรในการเทรด Blitz ของ Exnova ทำกำไรแบบง่ายๆ โง่ๆ สไตล์นิรนามเทรดเดอร์ มี สาม ประเภทเป็นอย่างไรไปดูกันสำหรับกลยุทธ์ประเภทที่หนึ่งครับ เราเรียกว่ากลยุทธ์มั่ว Pattern นะครับ กลยุทธ์นี้ครับเราจะไม่สนใจเส้นกราฟ หรือว่าไม่สนใจกราฟแท่งเทียนเลยนะครับ เราจะดูว่าในอนาคตเนี่ยอีก ห้า วิหลังจากนี้ กราฟมันจะขึ้นหรือมันจะลงในการทายเท่านั้นเองนะครับทายหนึ่งครั้งโอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ แต่ถ้าเกิดทายมากกว่านั้นครับนะฮะทายสองครั้งถูกครั้งเดียวเนี่ยโอกาสชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หก ครั้ง เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สูตรนี้เราใช้หลักความน่าจะเป็นเท่านั้นนะฮะ ให้เพื่อนได้ลอง test ดูนะฮะว่าเป็นยังไงฮะ อายุตัวอย่างเช่นผมจะทายว่าขึ้นแล้วกัน อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูครับ โอกาสชนะในเกมเดียวนะฮะคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับแต่ถ้าผิดเราเดินทบครับ ก็อัตราชนะตามนี้นะฮะ สูตรนี้ง่ายๆสำหรับมือใหม่เลย กลยุทธ์ที่สองครับ เราเรียกว่ากลยุทธ์การใช้กราฟก่อนหน้าในการทายผลนะครับ กลยุทธ์นี้ครับ เราจะต้องเปลี่ยนกราฟเป็นแบบแท่งเทียนนะครับ ถ้าขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสีเขียว ถ้าลงเป็นตัวแทนของสีแดงเท่านั้นเองนะครับ อ่า ปรับกราฟตามนี้ครับ จะสังเกตครับ หนึ่ง กราฟนะครับ เท่ากับ ห้า วินาทีนะครับ ก็คือการออกผลหนึ่งรอบเลยนะครับเกมก่อนหน้ามันออกอะไรล่ะ มันออกเขียวมาก่อนนะฮะ เกมต่อมาก็เป็นเขียว เกมนี้เป็นยังไง จะเขียวหรือแดง เท่านั้นเองนะครับ ก็แค่เป็นตัวแทนว่าก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นหรือมันเกิดลงเท่านั้นนะครับ สูตรก็เหมือนเดิมครับ เราก็ยังคงใช้ตารางการดึงเงินเหมือนเดิมฮะ มีหกไม้โอกาสชนะก็เท่านี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ดูเกมก่อนหน้าครับ เช่น ถ้ามันออกแดงติดกันสองรอบนะฮะ เขียวหนึ่งรอบเราใช้สูตรตามตัวรองครับ เอาสีเขียวเป็นหลัก เราก็ทายเขียวไปในไม้หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือดูเกมก่อนหน้าเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ราคากราฟ เริ่มต้นเลยสูตรนี้นะฮะ เพื่อนคนไหนที่ใช้สูตรนี้เนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นชำนาญในการเทรดแล้วนะฮะ ส่วนหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยผมก็ทายเป็นตามตัวรองครับ สีเขียวฮะ เริ่มต้นที่ราคากราฟเท่านี้เองนะฮะ ก็ทำกำไรได้แล้วครับสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับและมาถึงกลยุทธ์สุดท้ายครับ เป็นกลยุทธ์ที่เพื่อนๆที่เริ่มจะเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยใช้กันนะครับ นั่นก็คือการใช้ตัวชี้วัดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดเป็นแบบ Fractal นะฮะ Parabolic เอ เอ หรือว่า เอ โอ นะฮะ ของพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆไปเรียนรู้กับช่องนิรนามเทรดเดอร์ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น Parabolic เอ แล้วกันนะครับ Parabolic เอ นี้นะครับ Indicator เขาจะบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดครับจุด เอ เนี่ยอยู่ข้างใต้กราฟนะฮะให้เราทายสีเขียวนะครับ แต่ถ้าจุด เอ ครับอยู่บนกราฟให้เราทายสีแดงเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนตัวบอกใบ้เป็นสัญญาณการทายให้เราฮะ อย่างเช่นเนี้ยผมก็ทายเป็นสีเขียวนะครับ ลองดูว่าจะทำกำไรหรือเปล่านะครับ ถ้าทำไม่ได้ฮะ เราผิดเราก็ไปไม้สองต่อนะครับ อันนี้บวกอยู่นะ กำไรเห็นไหมครับ ไอทีครับ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ นี่นะฮะก็จะเป็นสูตรที่เขาใช้ indicator ในการทายผลเห็นไหมครับ ก็ทำได้นะครับ หรือว่าเราคิดไม่เป็นนะฮะไม่มีทางนึงครับ เราจะใช้แบบสคริปต์ครับนะตรงนี้คือมีคนเขียนสคริปต์ให้เรานะครับ แล้วเราก็ติดตั้งครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องติดตั้งเป็นนะครับอ่าอย่างผมอยากจะยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้สคริปต์ Exnova Harami แล้วกันนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปนะครับ เขาจะบอกครับว่าถ้าเกิดโชว์ buy แบบนี้ให้เราทาย call ในแท่งถัดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทาย sell อย่างนี้ก็ให้ทาย put ครับ มันจะเป็นสัญญาณบอกง่ายๆเลยครับเพื่อนครับ จะสังเกตว่า สาม เทคนิคนี้แทบจะไม่ต้องดูข่าว ไม่ต้องวิเคราะห์กราฟ ไม่ต้องอะไรเลยครับ มีตัวช่วยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ลองดูครับ บวกไหม เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นครับสคริปต์พวกนี้นะฮะ มีให้ดาวน์โหลดได้นะฮะ ในช่องนิรนามเทรดเดอร์ตรง Linktree นะครับ ก็ไปลองใช้กันหวังว่าเพื่อนจะชอบนะฮะสำหรับ สาม ประเภทกลยุทธ์ในการเทรดของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ